วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ สบู่ไพเย็นก็คือตัวนี้ค่ะ สบู่ไพเย็นนะคะ เราไปเจอมาอยู่ใน TikTok นะคะ ซึ่งเขาแบบว่าดังมาก
これなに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 ねこ。
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง CC Don't Care วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ สบู่ไพเย็นก็คือตัวนี้ค่ะ สบู่ไพเย็นนะคะ เราไปเจอมาอยู่ใน TikTok นะคะ ซึ่งเขาแบบว่าดังมากเวอร์วังอลังการก็คือแบบว่ายอดสั่งเป็นแบบเป็นหมื่นๆก้อนนะคะ ก็คือแบบแอนแบบเลื่อนดูจนรู้สึกแบบสนใจนะคะ ว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่าเราก็เลยสั่งมาลองใช้ดูนะคะ ก็เลยใช้ไปได้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็คือเวลาที่ใช้นะคะ น้องสบู่เขาจะแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่แห้งค่ะ มันจะรู้สึกนิ่มๆค่ะ จะต่างจากสบู่ทั่วๆไปที่เราใช้นะคะ แต่สรรพคุณก็คล้ายๆกับอันอื่นนะคะ ก็คือแบบว่า ลดสิวลดฝ้าลดจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือสบู่ตัวนี้นะคะ เขาสกัดมาจากสมุนไพรทั้งหมด 9 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จากที่เห็นแล้วก็แบบ มองภาพออกได้ก็คือจะมีน้องมะละกอมะขามนะคะ มะขามก็น่าจะช่วยให้แบบว่า ผิวหน้าใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ ส่วนมะละกอก็จะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้วก็พวกแครอทต่างๆ ขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบบัวบกก็คือน่าจะรักษาสิวนะคะ ว่านหางจระเข้จะให้ความชุ่มชื่น ชุ่มชื่น ชุ่มชื้น ชุ่มชื่น ชุ่มชื้น อะไรวะ <laughs> ให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ คิดว่าน่าจะ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะ สารสกัดจะมาจากตรงนี้เลยนะคะ แพ็กเกจนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่น้ำหอมนะคะก็คือสีธรรมชาติเลยนะคะ ใช่ค่ะ กลิ่นรู้สึกว่ากลิ่นน่าจะเหมือนกลิ่นขมิ้นนะคะ ขมิ้นปนกับกลิ่น มะขามนะคะ หอมๆนะคะ หอมได้อยู่นะคะ โอเคอยู่นะคะ จากที่ดูนะคะ แพ็กเกจของเขาจะมี 2 แบบด้วยกัน อันนี้จะเป็นสบู่ก้อนใหญ่นะคะ ในอันนี้จะอยู่ที่ราคา 169 บาทค่ะ ก้อนเล็กก็จะอยู่ที่ราคา 59 บาทค่ะ ทดลองใช้นั่นเองนะคะ หลังจากที่ใช้ดูนะคะ ก็รู้สึกแบบว่าผิวหน้านุ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าเห็นรีวิวแบบเยอะมากก็เลยแบบว่าลองใช้ดูนะคะ ก็ไม่แพ้นะคะสำหรับคนที่แพ้ง่ายก็น่าจะใช้ได้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าที่แอนจะใช้นะคะ ก็คือค่อนข้างจะเป็นผื่นขึ้นเต็มเลยนะคะ หลังจากที่ใช้แล้วก็ หายไปหมดแล้วค่ะไม่แพ้นะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ แอนไม่แพ้นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นสิวอันนี้แอนไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าแอนไม่ได้เป็นสิวเลยนะคะ เดี๋ยวจะบังคับให้เพื่อนสาวใช้อยู่นะคะว่าเพราะว่าเพื่อนสาวเป็นสิวนะคะ ก็จะให้นางใช้ดูแล้วก็ ให้มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะว่าสิวหายหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับแอนรู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยไปเปิดบิลตัวแทนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยขายนะคะ ตัวนี้ก้อนใหญ่อยู่ที่ราคา 169 บาทนะคะ ส่วนก้อนเล็กนะคะอยู่ที่ 59 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ตรงข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็สั่งได้เลยนะคะ มีสต็อกแน่นมากๆนะคะ สนใจก็สั่งได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ กำลังใช้อยู่หรือว่าขายอยู่ก็คอมเมนต์มานะคะว่าใช้เราเป็นยังไงดียังไงนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ติชมกันมาได้นะคะ บ๊ายบาย